แล้วพี่ก็ล่วงลงไป ตกบ่อขี้ ตกบ่อขี้ วันที่ไม่ได้ทำงานเนี้ยส่วนใหญ่ที่นายต้องไปออกกำลังกาย <laughs> Reality แจ๋วมากเลยอ่ะ ปีนี้เป็นปีที่เราต้องมี discipline มากขึ้น สตอก็ทาน แต่พี่ไม่สตอนะจ๊ะ แต่พี่ไม่สตอนะจ๊ะ